ทาน ความเป็นมาของ บุญข้าวสาก บุญข้าวสากถ้าเป็นภาคกลางก็เดินสลากพัด มีสองมีอยู่สอง สูตร มีอยู่สองอย่างที่มาน้ำกัน คือมีการเป็นการถวายสลากพัด
อืม
แล้วก็ถ้าบ้านเฮาเป็นการถวายข้าวสากเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาบิดามารดาปู่ย่าตายายของเฮาก็สิกล่าวถึงเกี่ยวกับ ที่เฮาเอาข้าวสาก ไปไว้ตามหัวไหล่ไปหน้าก่อน คือความเป็นมาหัน มี การจองเวรเป็นการจองเวรหลายภพหลายชาติทีนี้อาตมาที่ว่าได้กล่าวถึงว่าชาติไหนแน่ คือศาสตร์สุดท้ายนี่ ผู้หนึ่งเกิดเป็นคนผู้หนึ่งเกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ก็คือจองเวรสิกินคน ทีนี้นั่งที่เป็นมนุษย์น่ะเป็นคนนั่น กันนี้แลนหดกระเซาะกระเซิงไปพอดีพระพุทธเจ้าแสดงธรรมอยู่แสดงธรรมอยู่คนทั้งหลายนางก็เลยแลนเข้าไปหาคนทั้งหลาย พอดีพระพุทธเจ้าก็เลยให้นางยักษ์กับคนหันมาฟังธรรม ในการฟังธรรมแล้ว ก็เลยเอาเอานางยักษ์หันไปเลี้ยงไปดูเด้อเพื่อเป็นการไถ่ถอนอ่าบ่ให้จองเวรจองกรรม ทีนี้คนนั้นมนุษย์นั่นก็เลยเอานางยักษ์นี่ไปไว้อยู่ปลายนา อยู่หัวไหล่ปลายนา นางยักษ์นี่ฮู้ ฮู้ว่าปีนี้ฝนดีฝนบ่ดีนางยักษ์สิฮู้นางยักษ์เลยบอกว่าปีนี้ฝนบ่ดีเด้อบอกโยมหันบอกว่าปีนี้ฝนบ่ดี ให้ทำนา อ่าทำนาลุ่มเด้อฝนบ่ดีจะทำนาดอนก็ทำนาดอนมันสิแห้งแล้งมันสิบ่ได้ผล นางนี่ก็เลยทำ อ่านาลุ่ม ก็ได้เข้าอุดมสมบูรณ์คนทั้งหลายบ่ได้เข้าคือนางเด้เพราะว่านางยักษ์เป็นคนบอกบ่ได้เข้าปีต่อมาอ่านางยักษ์นี่ก็บอกว่าปีนี้ ฝนดีให้ทำนาดอนเด้อจะทำนาลุ่มถ้าทำนาลุ่ม อ่าหน้ากุมหน้าต่ำเนี่ยน้ำที่ท่วมนางก็ไปทำนาดอนได้เข้าอุดมสมบูรณ์กว่าหมู่ทั้งหลายคนทั้งหลายก็เห็นนางนี่ว่าเจ้าคือได้เข้าหลายแท้ บัดหมู่ตะข่อยคือมีตะแรงกับฝนดูท่วม นี่นางยักษ์เลยว่าว่าโอ้ยนางนี่คนนี่ที่เลี้ยงยักษ์เลยบอกว่าให้หมู่เจ้าเอาเขาไปเลี้ยงนางยักษ์อยู่หัวไหล่ไปหน้าเด้อเอาเขาไปเลี้ยงน่ะนางถึงยักษ์เลยสิบอกว่าปีนี้ฝนดีบ่ดีนางยักษ์สิได้บอกนี่คือจังเขาเอาข้าวสากนี่แหละ ไปไว้หัวไหล่ไปหน้าอันนี้คือความเป็นมาของข้าวสากที่เขาเอาไปไว้หัวไหล่ไปหน้า อีกตำนานหนึ่ง ก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาญาติพี่น้องจังพ่อแม่เฮาปู่ย่าตายายเฮาที่ร่วมรับดับขันไป ก็เลยเป็นความเป็นมาคือของพระเจ้าพิมพิสาร วันหนึ่งคืนหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารเห็นผีเห็นเปรตมาหลอกมาหลอนพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็เลย อ่าตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เลยเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ประทับอยู่วัดเวฬุวันคือว่าป่าป่าไผ่ ไป เล่าความ ฝันให้พระพุทธเจ้าฟังพระพุทธเจ้าได้บอกว่า มหาบพิตรอันนั้นเป็นญาติพี่น้องของมหาบพิตรเด้อเพิ่นบ่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลบ่ได้กินข้าวกินปลาเพิ่นมาหลอกมาหลอนพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารลิตาเหตุจังไดพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ให้มาถวายทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาญาติพี่น้อง ตื่นเมื่อหลังมาพระเจ้าพิมพิสารก็แต่งข้าวปลาอาหารคือยังญาติพี่น้องแต่งมากมื้อนี้ล่ะ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปคือพ่อแม่เฮาปู่ย่าตายายเฮา เอ่อมาหาพระพุทธเจ้ามาถวายแล้ว เมื่อนั้นพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยบ่ได้หยาดน้ำกลับไปพวกพูดผีปีศาจพวกเปรตกับมาหลอกมาหลอนอีก พระเจ้าพิมพิสารว่าเอ๊ะคือได้ทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แล้ว คือมาหลอกมาหลอนอยู่กับถามพระพุทธเจ้าอีกเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่ามหาบพิตรได้หยาดน้ำทักษิโณทกหลังลงทักษิโณทกบ่ได้หยาดน้ำลงดินบ่พระเจ้าพิมพิสารว่าบ่ได้หยาดน้ำเมื่อหลังก็พระพุทธเจ้าว่าให้มาทำอีกครับเมื่อหลังมาพระเจ้าพิมพิสารนี่ก็แต่งเข้าปลาอาหารเข้าไปวัดเวฬุวันพระพุทธเจ้าเป็นประธานก็เลยได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาญาติพี่น้องไปหาพ่อแม่เฮาคือจังมื้อนี้มื้อนี้พ่อแม่ญาติพี่น้องของเฮาลูกหลานทั้งหลายนี่มา มามาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหา ปู่ย่าตายายพ่อแม่เฮา พระเจ้าพระอาจารย์สมภพเราเทศเราบอกว่ามื้อนี้ ถ้าลูกหลานผู้ใดบ่มาหยาดน้ำบ่มาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่อแม่เจ้าของนี่ พ่อแม่เฮามากะทาอยู่วัดบ่มีลูกมีหลานบ่เห็นลูกเห็นหลานนี่บ่ได้กินข้าว บ่ได้กินแล้วมีแต่ของผู้อื่นเพราะว่าบุญไผบุญมั่นเด้ลูกหลานไผลูกหลานมั่นมือนี่เขาปล่อยเขาปล่อยเปรตปล่อยผีอสุรกายออกจากขุมนรกมารับส่วนบุญส่วนกุศลมือนี้ฉะนั้นก็บอกศรัทธาญาติโยมให้ฮู้ว่าถ้าถึงวันนี้แล้วเฮามาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่อแม่เฮาจะคอยสิได้กินข้าวกินปลาเออเพิ่นสาบแซงเด้ผู้ใดบ่มาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมันสาบแซงขอให้มันทุกข์ให้มันจนให้มันอย่างนี้อยู่หันละ <laughs> อันนี้อาจารย์สมภพเราเทศว่าเออเราเทศให้ฟังว่าผู้ใดบ่มาท่าน พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเฮาสาบแซงว่าให้มันทุกข์ให้มันทุกข์อยู่หันละอย่าให้มันมีเด็กมีน้ำเขานี่คือเป็นลักษณะจังซี่ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่มารวมทำบุญวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญกุศลกับศรัทธาญาติโยม ที่ได้มาร่วมทำบุญวันนี้ยัง หลวงพ่อได้ยก สุภาษิตขึ้นเบื้องต้นว่าสุโขบุญยัสสะอุจจโยคือแปลว่าการสั่งสมบุญย่อมนำความสุขมาให้ฉันใดคือศรัทธาญาติโยมมาร่วมทำบุญวันนี้ก็ขอบุญกุศลจงร่วมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายขอปราศจากเสียสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายทั้งปวงอะไรก็ดีขอมีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนา พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณธนสารสมบัติมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนเทินเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้